ชื่ออะไรครับแนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อสุมิตรเววันแพ้วครับ
อ่าอยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่คลองสิบสามครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับใช้ โฟร์ทรี ของเรา
ก็รู้สึกพอใจครับ
ครับใช้ไปกี่รอบอะครับ
ใช้ไปสามรอบแล้วครับ
อ๋อสามรอบแล้วคู่กับตัวตัวไหนครับ
ครับผม ช่วยใช้กับตัวนี้ครับ
อ๋อโกใช่ไหมสีทองใช่ไหม
ครับผมครับผม
สีทองนี่ใช้ไปกี่รอบครับ
ใช้ไปสองเที่ยวครับ
อ่าช่วงไหนฮะที่พี่ฉีด
ช่วงใกล้ๆข้าวจะท้องอะครับ
อ๋อ
แล้วก็ฉีดตอนข้าวจะออกอีกทีนึงครับ
โอเค
ครับผม
ฝากความประทับใจหน่อยว่าใช้ โฟร์ทรี ของเราแล้วเป็นยังไงฮะอยากแนะนำ
ครับ ดีครับ
ดีดียังไง
เชื่อเชื่อถือได้ครับ
เชื่อถือได้
ครับผม
นะครับก็คือดีแบบไหน
คือฉีดแล้วใบมันจะเขียวนานครับ
เขียวนานนะครับ
ครับผม
แล้วรวงเป็นยังไงบ้างครับ
รวงก็ใหญ่ดีครับ
รวงใหญ่นะครับฝากด้วยนะครับ
ครับผม
โฟร์ทรี กับ อะมิโนโกลด์ นะครับ
ครับผม
นะฮะสำหรับท่านที่ต้องการนะลด ต้นทุนใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ใช่ ตอนนี้มันใช้น้อยกว่าเก่าครับ
อ๋อตอนนี้ใช้น้อยนะ
ครับผม
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
มันก็ห้าสิบห้าสิบเหมือนกันนะครับ
อ๋อห้าสิบห้าสิบเลยนะโอ้โหถือว่าคุ้มสุดๆนะครับโอเคขอบขอบพระคุณมากเลยคร
ครับครับ ครับผม ครับผมคัรับ
บ